มาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับสำหรับ FUJIFILM X-T5 ซึ่งถอดเอาระบบการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะระบบประมวลผลหรือว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมาจากกล้องเรือธง FUJIFILM X-H ทู นะครับ แล้วก็มาผสมกับบอดี้ที่เป็นลักษณะอนาล็อกของ FUJIFILM X-T สี่ โดยมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดการทำงานหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วยค่าตัว หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มี เอ ไอ Focus เนี่ย ราคานี้น่าจะถูกที่สุดในโลกแล้วนะครับสำหรับเมืองไทย Fujifilm X-T ห้า เนี่ยมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติตัวกล้องแล้วก็ในการใช้งานภาคสนาม เดี๋ยวเราไปลองกันครับ แล้วมีผมจะเปรียบเทียบหลาย ๆ อย่างกับตัว X T สี่ ให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันขนาดไหน คุ้มกับการอัปเกรดไหมครับ Fujifilm X-T ห้า เนี่ย ตัวกล้องยังคง ดี เอ็น เอ ของ Fujifilm X T ซึ่งเป็นกล้องแนวคลาสสิกเอาไว้ทุกประการนะครับ ด้านบนมี dial ปรับความไวแสง ความเร็วชัตเตอร์ ชดเชยแสง dial เลือกโหมดถ่ายภาพต่อเนื่อง โหมดถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอ ปรับน้ำหนักแล้วก็จังหวะปุ่มกดชัตเตอร์ลงเล็กน้อย ส่วน grip ปรับสันให้ล็อกเข้านิ้วได้ดีขึ้น โดยรวมแล้วเนี่ยจะจับกล้องได้ถนัดมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตรงนิ้วกลางที่จะเกี่ยวเข้ากับ grip ได้ดีขึ้นเยอะเลย dial ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสามารถกดลงได้นะครับ ด้านหลังขยายภาพได้ และสามารถปรับการทำงานของ dial ได้เหมือน X T สี่ ทุกประการนะครับ ปุ่มควบคุมสี่ทิศทาง Shifter แล้วก็อื่นๆยังคงเหมือนกับตัว X T สี่ ขนาดตัวกล้องของ X T ห้า เนี่ยจะเล็กลงเล็กน้อย การทำงานต่างๆของ Fujifilm X T ห้า เนี่ยยกมาจาก X H ทู แทบทั้งหมดเลย ส่วนที่สำคัญนะครับ เซนเซอร์เป็น X-Prime CMOS ห้า ซึ่งเป็น บี เอส ไอ CMOS สี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซล ระบบประมวลผลเป็น X-Processor ห้า RAW ไฟล์มีความลึก สี่สิบสี่ บิต ซึ่งเลือกได้นะครับ ทั้งแบบ Compress Lossless Compress แล้วก็ Uncompress ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ หกจุดสอง เค สามสิบ พี เป็น ฟอร์แมต สี่สองสอง สิบ บิต All I นะครับ มีการสั่นที่เซ็นเซอร์สูงสุด เจ็ด stop ชัตเตอร์กลไกนะครับ ทำความเร็วต่อเนื่องได้สูงสุด สิบห้า ภาพต่อวินาที ต่อเนื่องกันเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า ภาพกับไฟล์ JPEG นะครับ ส่วนความเร็วชัตเตอร์สูงสุดทำได้ หนึ่งส่วนแปดพัน วินาทีในชัตเตอร์กลไก ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ได้ถึง หนึ่งส่วนแสนแปดหมื่น วินาทีนะครับ โหมดสีมาครบหมด รวมทั้ง Nostalgic ซึ่งเป็นโหมดใหม่ที่ไม่มีใน X T สี่ ด้วย ระบบโฟกัสแบบ เอ ไอ นะครับ ยกมาจาก X H ทู เอส แล้วก็ X H ทู แบบเต็มๆนะครับ มีโหมดโฟกัสไปหน้าสามารถเลือกข้างของสายตาได้นะครับ มีโฟกัสรถยนต์ รถไฟ มอเตอร์ไซค์ เครื่องบิน นกสัตว์ แล้วก็ทั้งภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอเลย สามารถทำงานได้ถึงสภาพแสงน้อยสุด ลบเจ็ด อี วี กับเลนส์ เอ็กซ์ เอฟ ห้าสิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่ง นะครับ ช่องมองภาพยังคงใช้ panel เดียวกับตัว X T สี่ นะครับ เป็น โอ แอล อี ดี ศูนย์จุดห้า นิ้ว สามจุดหกเก้า ล้านจุดสี ให้อัตราขยายภาพ ศูนย์จุดแปด เท่านะครับ ปรับสายตาได้บวก ห้าถึงลบสาม ไดออปเตอร์ ส่วนจอหลังกลับมาใช้ระบบพลิกแบบเดียวกับ เอ็กซ์ ที สาม แล้วก็ จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่ติดพอร์ตด้านข้าง อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ เป็นจอ แอล ซี ดี สาม นิ้ว หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านจุดสี การเชื่อมต่อใช้ ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen สองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นไมโคร มีช่องเสียบรีโมท สองจุดห้า มิล แล้วก็ไมค์ สามจุดห้า มิล นะครับ ใช้แบตเตอรี่ เอ็น พี ดับเบิลยู สองสามห้า รุ่นใหม่นะครับ สามารถถ่ายภาพได้ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ ภาพในโหมด Economy ตามการทดสอบมาตรฐานนะครับ การเก็บข้อมูลก็ยังคงใช้เป็น เอส ดี ยู เอส เอช ทู สอง ช่องนะครับ รองรับการ์ด วี เก้าสิบ โหมดการถ่ายภาพต่างๆมาครบไม่มีอะไรหายไปจาก เอ็กซ์ ที สี่ นะครับ ระบบถ่ายภาพทั้งโปรแกรม Aperture Priority Shutter Priority Manual มาครบหมด ตั้ง ไอ เอส โอ ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย แบบ Native มี HEIF ไฟล์ สี่สองสอง สิบ บิต ที่เป็นไฟล์ เอช ดี อาร์ นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ฟังก์ชันพวก Grain Effect Color Chrome Effect เอ่อ Tone Curve Color Sharpness เอ่อ Dynamic Range Noise Reduction Pixel Mapping อะไรมาหมดนะครับ ตั้งโหมดถ่ายภาพแบบ custom ได้ เจ็ด โหมดด้วยกันนะฮะ ที่พิเศษกว่า เอ็กซ์ ที สี่ ก็คือมี Smooth Skin Effect เผื่อเอาไว้ถ่ายสาวๆ ให้หน้าเนียนนุ่มขึ้นมาอีก โหมดโฟกัสมาครบหมดนะครับ พื้นที่โฟกัส สาม รูปแบบทั้ง Single Zone Wide Tracking สามารถตั้ง เอ เอฟ ซี Custom Setting นะครับได้จำนวนจุดโฟกัสทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งนะฮะ มี พี เอ เอฟ เอ ไอ Focus แบบจัดเต็มเลยนะครับ มีตัวช่วยโฟกัสในโหมด manual นะครับ สามารถล็อกจุดโฟกัสกับจุดวัดแสงเข้าด้วยกัน แล้วก็ Scale Depth of Field มาให้ครบหมด เลือกชัตเตอร์ไฟฟ้าและกลไก มี Flicker Reduction แบบ เอ่อ Stepless นะครับ เอาไว้ลดการกระพริบของแสงไฟ มีระบบ ไอ บี ไอ เอส นะครับ แล้วก็ Digital Teleconverter รวมทั้งโหมดถ่ายภาพซ้อนอีก สี่ รูปแบบนะครับ ซึ่งเวลาถ่ายซ้อนกล้องจะเก็บต้นฉบับไว้ทั้งหมด แล้วก็รวมภาพซ้อนให้ มี Pixel Shift Multi Shot นะครับ ยกมาจาก เอ็กซ์ เอช ทู เลย ซึ่งทำงานได้รวดเร็วมาก จะถ่ายภาพทั้งหมด ยี่สิบ ภาพนะครับ รวมภาพได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซล หรือจะเป็นรวมสีก็ได้นะครับ เป็น สี่สิบ ล้านพิกเซล ระบบ Flash ที ที แอล ควบคุมการทำงานจากตัวกล้องได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถล็อกความจำแสงในระบบ Spot แบบเดียวกับการถ่ายภาพด้วยแสงต่อเนื่องปกติได้ด้วย ระบบวิดีโอก็ถอดแบบมาจาก เอ็กซ์ เอช ทู นะครับ ยกเว้นความละเอียดที่ทำได้ หกจุดสอง เค เป็น format สี่สองสอง สิบ บิตนะครับ bitrate สามร้อยหกสิบ เมกะบิต per sec นะฮะ มีล็อกไฟล์ทั้ง F-Log หนึ่ง กับ F-Log สอง บันทึกภาพเป็น RAW Video นะครับ บน External Encoder ผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ ระบบเสียงที่ตัวกล้องมี Low Cut Wind Filter ตั้ง Time Code แล้วก็ Drop Frame ได้ ส่วนการ setup ระบบอื่นๆก็เหมือน เอ็กซ์ เอช ทู นะครับ สามารถปรับเฉดสีที่จอภาพ แอล ซี ดี อี วี เอฟ ตั้ง Preview Exposure White Balance นะครับ ของช่องมองภาพ ดูภาพเป็น Natural Light View มีตัวช่วยเกรดสีหน้าจอเมื่อถ่าย F-Log นะครับ ระดับน้ำ grid ตั้งการทำงานของปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ตัวเลือกในปุ่ม Q ตั้งได้นะครับ ตั้งการทำงานของการ์ดเก็บข้อมูลไปจนถึงตั้งชื่อผู้ถ่ายภาพใน EXIF File เมื่อเปรียบเทียบกับกล้อง Fujifilm X T สี่ เนี่ย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าความละเอียด การสั่น ความฉลาดของระบบโฟกัส ช่องมองภาพ จอ แอล ซี ดี หลัง ความประหยัดพลังงาน ระบบวิดีโอนะครับ ดีกว่าทั้งหมด จะมีเพียง สาม จุดเท่านั้นที่ X T ห้า จะด้อยกว่า X T สี่ นะครับ อันเนื่องมาจากความละเอียดของภาพที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ คือจำนวนถ่ายภาพต่อเนื่องแบบ uncompressed raw ที่ X T ห้า จะได้ สิบเก้า ภาพนะครับ ส่วน X T สี่ เนี่ยจะได้ สามสิบห้า ภาพต่อเนื่อง กับเวลาเปิดกล้องนะครับ X T ห้า จะใช้เวลา ศูนย์จุดสี่เก้า วินาที ส่วน X T สี่ ใช้เวลา ศูนย์จุดสามหก วินาที X T ห้า ไม่มีแบตเตอรี่ grip ส่วน X T สี่ สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ grip เป็นอุปกรณ์เสริมได้ และเมื่อเทียบกับ X H ทู กับ X T ห้า ที่ถอดระบบการทำงานมานะครับ ตัวกล้องเนี่ยออกแบบคนละแนว X T ห้า เป็นแนวคลาสสิก ส่วน X H ทู เป็นแนวดิจิตอลมากกว่านะครับ X H ทู body ใหญ่กว่า หนักกว่า ทุกมิติ ความหนาของโลหะมากกว่า ซีลดีกว่านะครับ ส่วนจอหลังก็จะมีการพับที่ไม่เหมือนกัน จุดที่ X H ทู ทำได้เหนือกว่านะครับ ก็คือจำนวนภาพในการถ่ายภาพต่อเนื่องที่ สิบห้า ภาพต่อวินาทีเนี่ย X T ห้า ถ่าย JPEG ได้ หนึ่งร้อยสิบ ภาพ ส่วน X H ทู ได้มากกว่า หนึ่งพัน ภาพ ถ้าเป็น lossless compressed raw นะครับ X T ห้า ได้ ยี่สิบสอง ภาพ ส่วน X H ทู ได้มากกว่า พัน ภาพ ถ้าเป็น uncompressed raw นะครับ X T ห้า ได้ สิบเก้า ภาพ ส่วน X H ทู ได้ สี่ร้อย ภาพต่อเนื่องนะครับ วิดีโอ X H ทู ได้ แปด เค ProRes เอช คิว สูงสุดนะครับ แล้วก็มี แปด เค สี่สองสอง สิบ บิต เจ็ดร้อยยี่สิบ เมกะบิต per sec ส่วน X T ห้า จะได้ หกจุดสอง เค เป็น สี่สองสอง สิบ บิต เนื่องจากว่า buffer แล้วก็การ์ดที่ใช้งานของ X H ทู มันเร็วมาก มันทำให้สามารถถ่ายวิดีโอ แปด เค ที่คุณภาพสูงกว่าได้นะครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของ X H ทู เป็น Full Size ส่วน X T ห้า เป็น Micro นะครับ X H ทู ติดแบตเตอรี่ grip แล้วมีพัดลมเป็นอุปกรณ์เสริม ส่วน X T ห้า ติดพัดลมไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่ grip สิ่งที่ X T ห้า ทำได้ดีกว่า X H ทู นะครับ ก็คือความประหยัดแบตเตอรี่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย ตัวกล้องเล็กและเบากว่านะครับ แล้วก็จอหลังละเอียดมากกว่านิดหน่อย ดังนั้นถ้าจะให้ฟันธงต้องบอกว่า X T ห้า เนี่ยดีกว่า X T สี่ แบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือดีกว่าในทุกๆด้าน ส่วนเทียบกับ X H ทู แล้วเนี่ยจะสู้ X H ทู ไม่ได้ในด้านความอึดในการลุยนะครับ ความอึดในการถ่ายภาพต่อเนื่องยาวๆ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ คือถ้าเน้นงานวิดีโอคุณภาพสูง เน้นการถ่ายภาพต่อเนื่องยาวๆ เน้น body กล้องใหญ่ ต้องการ body กล้องที่จับถนัด เน้นแบตเตอรี่ grip อันนี้ต้องไป X H ทู นะครับ และถ้าเน้นการถ่ายภาพเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างเช่นถ่ายภาพกีฬาสัตว์ป่า อันนี้แนะนำให้ไป X H ทู เอส จะเหมาะสมที่สุด เรากลับมาที่การใช้งานกล้อง Fuji X T ห้า ของเรากันต่อนะครับรอบนี้พี่โกเอา X T ห้า ไปใช้งานทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ ใช้งานหนักพอสมควร แต่ว่าไม่ได้ถ่ายฟุตตัวเองตอนใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะไม่ได้มีบรรยากาศตอนใช้งานให้ชมนะฮะ เน้นไปที่ผลการใช้งานเป็นหลักแทนนะครับ Fujifilm X T ห้า กับ X H ทู เนี่ยให้ไฟล์ภาพนิ่งที่เหมือนกันนะครับเอ่อไม่ต้องมาบอกพี่โกช่วยเทียบกล้องสองตัวนี้ว่าไฟล์ภาพต่างกันขนาดไหนมันเหมือนกันนะครับ ไม่เทียบนะครับมันจะมีความแตกต่างกันเวลาเปิดรับแสงยาวๆเท่านั้นเอง เพราะ X H ทู มันระบายความร้อนได้ดีกว่า มันก็จะให้ Hot Pixel แล้วก็ Noise ที่ดีกว่านะครับ ไฟล์วิดีโอของ X H ทู ดีกว่า นอกนั้นแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ในการทดสอบรอบนี้พี่โกเลยเอา X T ห้า ถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอแทบทั้งหมดเลยนะครับ โดยไปถ่ายที่เพชรบุรีกับประจวบ แล้วก็มีถ่ายงานกลางคืนที่นสัทธาที่ราชบุรีนะครับ ก็เมฆค่อนข้างเยอะฟ้าหลัวมากเลย ก็พอได้ภาพอยู่นะครับโอเค เรามาดูผลการใช้งาน Fujifilm X T ห้า ทีละเรื่องนะครับ ในเรื่องของการจับถือและความถนัดการใช้งานเนี่ย Fujifilm X T ห้า ทำได้ดีกว่า X T สี่ อยู่พอสมควรนะครับ อย่างแรกคือสัน grip เนี่ยมันจะล็อกเข้ากับปลายนิ้วได้ดีขึ้น ทำให้จับติดมือมากขึ้น โดยเฉพาะตรงนิ้วกลางนะครับ ที่สัน grip มันจะนูนขึ้นมากว่ารุ่นก่อน ตัวนิ้วกลางก็เลยจะเกี่ยวได้ถนัดและควบคุมกล้องได้ดีขึ้นด้วย การปรับตั้งระบบที่สำคัญต่างๆทำได้ถนัดนะครับ สามารถปรับกล้องโดยไม่ต้องละสายตาจากช่องมองภาพเมื่อใช้เลนส์ช่วงยาวอย่าง เอ็กซ์ เอฟ หนึ่งร้อย สี่ร้อย ก็ยังจับได้ถนัดและก็กระชับดีนะครับ เมนูการทำงานเป็นพิมพ์นิยมของ Fujifilm นะครับ ยังคงรูปแบบไว้เหมือนเดิมทุก format เป็นแบบนี้หมดนะครับ จะมีเมนูการปรับไฟล์วิดีโอที่แยกออกมาต่างหาก เป็น Movie Setting List ซึ่งก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญมากคือวงแหวนหน้าหลังสามารถเลือกการทำงานได้เยอะเหมือนเดิม เหมือน X T สาม X T สี่ จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งไม่ได้จำกัดแบบตัว X H ทู X H ทู เอส นะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่แฟนๆ ฟูจิก็เซ็งกันทั่วโลก แล้วก็ไม่รู้ว่า X H ทู จะแก้เฟิร์มแวร์มาหรือเปล่านะครับ ให้ปรับได้เหมือนเดิมไหม ดังนั้นเนี่ยการปรับตั้งการทำงานของ X T ห้า จะทำได้รวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะการปรับ ไอ เอส โอ ที่ไม่ต้องไปกดปุ่มแล้วค่อยมาหมุนวงแหวนให้เสียเวลาแบบ X H ทู กับ X H ทู เอส ช่องมองภาพและจอหลังกล้องเนี่ยตัวช่องมองภาพยังคงมองได้สบายตาและให้ภาพที่คมชัดทั้งช่องมองภาพของเดิมทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ สีสันแม่นยำแล้วปรับสายตาได้มากกว่าเดิมแสงรบกวนหรือแสงสะท้อนช่องมองภาพไม่มีมากวนนะครับ ส่วนจอ แอล ซี ดี หลังสู้แสงกลางวันได้ดี สีสันแม่นยำคมชัดนะครับ ทัชสกรีนยังคงทำงานในเฉพาะการปรับการทำงานในโหมด คิว นะครับ การเลือกพื้นที่แล้วก็จุดโฟกัส แล้วก็ในโหมดดูภาพ แต่ว่าเวลาเข้าเมนูนะครับ ยังไม่สามารถปรับตั้งการทำงานได้ ความเร็วแล้วก็การตอบสนองทำได้ดีมากพอสมควรทีเดียว การประกอบแล้วก็ความเนี้ยบในการผลิตนะครับก็ทำได้ดีนะครับ แม้ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยจะผลิตในจีนนะครับ การประกอบแน่นหนาเนี้ยบปุ่มและวงแหวนต่างๆ แข็งแรงไม่โยกคอนนะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งที่ผ่านมากล้องฟูจิก็มีความแข็งแรงอดทนมากอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับเรื่องนี้ ความคมชัดและก็รายละเอียดของภาพนะครับ เมื่อดูจากชาร์ตทดสอบนะครับ จะเห็นว่า X T ห้า สามารถแยกรายละเอียดเส้นเล็กๆได้ดีมากนะครับ มี moiré ต่ำมาก เมื่อเทียบกับ X T สี่ เนี่ย X T ห้า จะได้รายละเอียดมากกว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะพิกเซลมากกว่ามันก็จะได้กำลังแยกขยายสูงกว่าด้วย ความคมชัดและรายละเอียดในการใช้งานภาคสนามนะครับ เมื่อใช้กับเลนส์ซูมนะฮะ อย่าง ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาพที่ได้คมชัดดีมากนะครับ พี่โก้มีลองใช้กับ เอ็กซ์ เอฟ หนึ่งร้อย สี่ร้อย นะครับ ซึ่งก็ยังให้ภาพที่ดีมาก ยกเว้นที่ปลายซูม ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเลนส์ตัวนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับกล้อง ก็ได้ภาพที่คมนะครับ มีแสงฟุ้งๆในส่วนขาวนิดหน่อย ภาพจาก เอ็กซ์ เอฟ แปดสิบหก สองจุดแปด ทำได้ดีเยี่ยมนะครับ ภาพคมชัดแล้วก็รายละเอียดดีมาก ส่วน สิบหก ห้าห้า สองจุดแปด นะครับ ก็สามารถทำความคมชัด คุม flare แล้วก็ทำสีสันได้ดีเยี่ยมนะครับ เรื่องเลนส์เนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะครับ คือมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับ แต่ถ้าเราจะซื้อเลนส์ใหม่หรืออยากจะอัปเกรดเลนส์เนี่ย ก็ให้เลือกเลนส์ที่เป็นรองรับพิกเซลสูงเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเลนส์ยังไม่ได้มีตังค์ไปซื้อเลนส์ใหม่เนี่ยก็ใช้ที่มีอยู่นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร Dynamic Range ของ X T ห้า เนี่ย จากการทดสอบด้วย Exposure Test เจ็ด นะครับ ถ่าย Over Under แล้วดึงกลับมาเนี่ย เพราะว่ามันมีช่วงการรับแสงอยู่ที่บวก สี่จุดสาม ถึงลบ เจ็ดจุดสาม stop นะครับ ค่อนข้างกว้างทีเดียว เมื่อเทียบ X T ห้า กับ X T สี่ นะครับ Dynamic Range เนี่ยจริงๆ มันจะทำได้พอๆกันนะครับ ความแตกต่างอยู่ที่ความเนี้ยบของ Shadow นะครับ ตัว X T ห้า เนี่ย Shadow มันจะอมฟ้าเขียวนิดหนึ่งนะครับ ส่วน X T สี่ มันจะออกไปทางม่วงแดง X T ห้า จะมี Noise แล้วก็ Banding ที่น้อยกว่า X T สี่ นะครับ เพราะนั้นถ้าเราดูการแยกรายละเอียดเนี่ย Dynamic Range พอๆกัน แต่ถ้าเราดูความสมบูรณ์ของ Shadow นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย X T ห้า จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ Dynamic Range ของ X T ห้า ได้มากกว่านะครับในภาคสนาม Noise ที่ความไวแสงต่างๆของ X T ห้า เนี่ย ที่ความไวแสง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี้ให้ภาพเนียนกริบเลยนะครับ ไปจนถึง ไอ เอส โอ แปดร้อย ซึ่งยังดีมาก ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยจะมี noise ปรากฏให้เห็นบ้างนะครับ ในส่วนที่เป็นพื้นเรียบ ส่วน ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย อ่า noise จะปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับ หากเทียบกับตัว X T สี่ เนี่ย noise ของ X T ห้า กับ X T สี่ จะอยู่ในระดับใกล้เคียงกันมากนะครับ เมื่อขยายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า X T ห้า เนี่ยภาพมันใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเราย่อภาพของ X T ห้า มาที่ ยี่สิบหก ล้านพิกเซลเนี่ย noise ของ X T ห้า จะน้อยกว่า X T สี่ ทันที โดยรวมแล้วเนี่ย X T ห้า ยังมี noise ที่ไม่สูงนะครับ คือถือว่า X พอๆกับ X T สี่ แล้วก็จัดการได้ดีทีเดียว ในการใช้งานภาคสนามเนี่ย เอ่อพี่โก้ยังไม่ได้ใช้แบบความไวแสงแบบสูงมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปถึงประมาณไม่เกิน ไอ เอส โอ แปดร้อย เท่านั้นเอง เวลาแสงน้อยก็เปิดกันสั่นนะครับ เลยยังไม่ได้ใช้ เอ่อ ไอ เอส โอ สูงๆ จริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะครับ มาดูที่ Hot Pixel กันบ้างนะครับ พี่โก้ลองถ่ายภาพโดยเปิดรับแสงนาน สี่สิบ วินาที แล้วก็ สามสิบ วินาทีจำนวนหลายใบทีเดียวนะครับ ในช่วงเช้ามืด กล้อง X T ห้า เนี่ยไม่มี Hot Pixel ที่ สามสิบ วินาทีที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าไปใช้ความไวแสงสูงที่พี่โก้เคยใช้พวก หนึ่งพันหกร้อย แล้วเปิดรับแสง สามสิบ วินาทีถ่ายดาวเนี่ย ในส่วนที่มืดสนิทจะมี Hot Pixel ปรากฏให้เห็นได้อยู่นะครับ ไม่ได้เนี้ยบแบบขนาด จี เอฟ เอ็กซ์ แต่ว่าสามารถใช้ Dark Frame จัดการได้ไม่ยากนะครับ แล้วมันจะอยู่ตรงมืดสนิทเท่านั้นเอง ถ้าไม่มืดสนิทเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็มีค่อนข้างน้อย Pixel Shift ใน X T ห้า เนี่ยจะถ่ายภาพทั้งหมด ยี่สิบ ภาพนะครับ ค่อนข้างเร็ว แล้วก็มารวมภาพ ซึ่งเวลารวมเนี่ยจะเลือกได้นะครับว่าจะเอารายละเอียด หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซล หรือจะเอาแบบรวมสี สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ มันจะใช้เวลาถ่ายอยู่ประมาณ สี่ วิขึ้นไปนะครับ ขึ้นกับความเร็วชัตเตอร์ที่เราใช้งาน ซึ่งทำให้เราถ่ายภาพ outdoor นะครับ แบบวัตถุเคลื่อนที่ช้าๆได้อยู่ มาดูเรื่องสีสันนะครับ สีภาพยังเป็นจุดแข็งของกล้อง Fujifilm เสมอนะครับ ไม่ว่า format ใดก็ตาม Film Simulation มาครบหมดนะครับ แล้วก็แว่วๆมาว่าอนาคตจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นโหมด Film Rera นะครับ ก็ต้องลองดูว่าจะมาจริงไหมนะครับ สีของ X T ห้า เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ การไล่ระดับโทนสีน้ำเงินแล้วก็แดงทำได้เยี่ยมนะครับ เวลาถ่ายภาพวิวจะดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้มิติภาพที่ดีมาก คือถ้าแสงดีๆก็จบหลังกล้องได้สบายเลย ระบบการสั่นของ X T ห้า เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในทริปนี้พี่ก็ใช้ขาตั้งกล้องเฉพาะตอนถ่ายวิวที่แสงน้อยๆช่วงเช้ามืดกับตอนคืนเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยใช้มือถือกล้องตลอดนะครับใช้เลนส์ สิบหก ห้าห้า สองจุดแปด ถ่ายภาพที่ หนึ่งส่วนแปด วินาทีได้ชัดทุกภาพนะครับ เหมือนเราถ่ายปกติเลยไม่ต้องพยายามนะยืนธรรมดาถ่ายธรรมดาเนี่ยได้หมด แต่ถ้าพยายามหน่อยนะครับ ก็จะได้ หนึ่ง วินาทีสบายๆนะครับ ภาพส่วนใหญ่คมชัดมีบางภาพที่สั่นไหวถ้าถ่ายที่ หนึ่ง วินาทีนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดสั่นการระบบลดการสั่นไหวเนี่ยก็ หนึ่งส่วนหกสิบ นะครับ ถ้าจะเอาชัดเป๊ะทุกภาพ ถ้าน้อยกว่านี้ก็จะเริ่มมีเบลอละแต่ถ้าเราใช้แบบ เอ็กซ์ เอฟ แปดสิบหก นะครับ แล้วเอาหลังพิงกำแพง เอาศอกยันพื้นไว้เนี่ย อันนี้สามารถถ่ายได้ถึงระดับประมาณ สี่ วินาทีนะครับ แต่ว่าไม่ได้คมทุกภาพนะฮะ ขึ้นกับฝีมือการถือ Smooth Skin Effect นี่เป็นโหมดที่พี่โก้ใช้บ่อยมากตอนถ่ายรีวิวนะครับ เพราะว่าไปถ่ายกุ้งกุ้งบอกเปิดด้วยนะ ก็จะเปิดระดับ strong นะครับ ซึ่งจะได้ผิวเนียนๆหน่อย ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยผิวยังคงเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกลี่ยผิวจนกลายเป็นตุ๊กตายางนะฮะ แนะนำว่าถ้าถ่ายคนเปิดไปเลย การโฟกัสภาพนิ่งนะครับ ตัว X T ห้า เนี่ยมีโฟกัสแบบใหม่ที่เป็น เอ ไอ แยกมาจาก เอ็กซ์ เอช ทู แบบเต็มระบบนะครับ ในการใช้งานภาคสนามเนี่ยโฟกัสทำงานได้ดีมาก ค้นหาวัตถุขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำนะครับ สามารถโฟกัสตาคนได้แม้คนจะมีขนาดเล็กมากในภาพก็ตาม แล้วโฟกัสได้แม่นยำมากนะครับ เราสามารถเปิดใช้ระบบ subject tracking นะครับ โฟกัสวัตถุได้แบบเข้าเป๊ะไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดเลยนะครับ แต่ว่านะครับ FUJIFilm X-T5 แล้วก็ เอ็กซ์ เอช ทู เนี่ยไม่เหมาะกับการถ่ายเคลื่อนไหวเร็วมากๆนะครับ อย่างถ่ายภาพนกบินนะ เพราะว่าเซนเซอร์เนี่ยมันมีรอบการทำงานที่ไม่ได้ถี่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาโฟกัสต่อเนื่องเนี่ยมันจะไม่ได้โฟกัสถี่เหมือน เอ็กซ์ เอช ทู เอส นะฮะ แต่ถ้าไปถ่ายภาพปกตินะครับ ถ่ายคนวิ่ง ถ่ายคนเล่น wakeboard ไปถ่ายคนเตะบอลอะไรไม่มีปัญหานะครับ แต่นกบินนี่อย่านะครับ การเคลียร์ buffer เยอะ X T ห้า เนี่ยใช้การ์ด ยู เอส เอส ทู ซึ่งปัจจุบันนะความเร็วในการเขียนข้อมูลก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะ ตัวกล้อง X T ห้า เนี่ยลดขนาด buffer ลงไปค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับ เอ็กซ์ เอช ทู ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาไปถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ มันจะถ่ายต่อเนื่องได้ไม่เยอะมากนะครับ buffer มันจะเต็ม ถ้าถ่ายเป็น Compress RAW นะครับ จะได้ สามสิบเก้า ภาพต่อเนื่อง คือประมาณ สาม วินาที ซึ่งพอใช้นะครับ แต่ไม่ได้เยอะ เวลาใช้ในการเคลียร์ buffer เนี่ยเร็วมากนะครับ ถ่ายจน buffer เต็มใช้เวลาเคลียร์ประมาณ ห้า วินาทีเศษๆเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ย X T ห้า แม้จะถ่ายภาพได้เร็ว สิบห้า ภาพต่อวินาทีเท่ากับ เอ็กซ์ เอช ทู นะครับ แต่มันจะไม่สามารถลากยาวได้ ถ้าเน้นถ่ายภาพต่อเนื่องลากยาวต้องไป เอ็กซ์ เอช ทู หรือ เอ็กซ์ เอช ทู เอส นะครับ อันนี้จะเหมาะสมที่สุด ระบบถ่ายวิดีโอของ X T ห้า เนี่ยทำได้สูงสุด หกจุดสอง เค สี่สองสอง สิบ บิตนะครับ สามร้อยยี่สิบ เมกะบิต per sec แต่ว่ามันจะ crop sensor ไป หนึ่งจุดสองสาม เท่านะครับ ถ้าจะไม่ crop ต้องถ่ายที่ สี่ เค ซึ่งมันจะแบบแบบ skip line นะครับ ทำให้คุณภาพด้านรายละเอียดและความคมชัดจะไม่ดีเท่า สี่ เค เอช คิว ซึ่งจะมีการ crop sensor นะฮะ แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยทำได้ดีแล้วก็เต็มระบบเหมือน เอ็กซ์ เอช ทู นะครับ ส่วนเวลาการถ่ายเนี่ยจะมีจำกัดเอาไว้นะครับ ถ้าเน้นงานวิดีโอมากๆเนี่ยแนะนำไป เอ็กซ์ เอช ทู เอส อันนั้นเหมาะที่สุดแล้วนะครับ หรือรองลงมาก็เป็น เอ็กซ์ เอช ทู ก็ได้เช่นกัน ส่วน X T ห้า เนี่ยคือถ่ายวิดีโอได้นะครับ แต่ว่า Fuji ไม่ได้เน้นมาก คือเอาตัวรอดได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเอกอุในเรื่องของงานวิดีโอ จะเน้นภาพนิ่งมากกว่านะครับ การโฟกัสในงานวิดีโอนะครับ ยังคงเป็นแบบเดียวกับ เอ็กซ์ เอช ทู คือมี Area แล้วก็ Wide ที่ไม่มีแบบ Lock On นะครับซึ่งตรงนี้อยากให้ Fuji ยกระบบ Lock On มาจากภาพนิ่งมาก มันจะทำให้การคุมโฟกัสติดตามวัตถุที่เราเลือกเนี่ยดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ส่วนระบบ เอ ไอ ทำงานได้ดีติดตามได้เยี่ยมนะครับ เราสามารถเลือกวัตถุในการเลือกตำแหน่งจากทัชสกรีนได้ หากมีวัตถุหลายๆชิ้นนะครับ เช่นคนหลายๆคนจะเอาคนไหนก็จิ้มทัชสกรีนเอา มีแมวหลายๆตัวนะครับ จะเอาแมวตัวไหนก็จิ้มทัชสกรีนเอา ส่วนของ Overheat เท่าที่ใช้งานมาต่อเนื่องหลายวันนะครับ ทั้งกลางแจ้งแล้วก็กลางแดด รวมทั้งลองอัดวิดีโอต่อเนื่องยาวๆนะครับ กล้อง X T ห้า ไม่มีอาการ Overheat แสดงออกมาเลยนะครับ การควบคุมความร้อนน่าจะทำได้ดีไม่แพ้ X T สี่ นะฮะ แม้ว่าตัวกล้องจะเล็กลงแล้วก็ไฟล์ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเทียบกับ X H ทู หรือ X H ทู เอส คงสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนั้นทำเรื่องการระบายความร้อนได้ดีกว่า แต่เท่าที่ใช้มาตอนนี้ยังไม่เจอปัญหานะครับ การเกรดสีทำได้ง่าย แล้วก็ได้ไฟล์ที่ดีมาก มี noise ต่ำนะฮะ รายละเอียดดีมาก ส่วนสว่างกับส่วนมืดนะครับ โทนต่อเนื่องดีไม่เกิดอาการ posterize หรือ banding ช่วงการรับแสงของ F-Log หนึ่ง นะฮะ จริงๆก็กว้างมากพอสำหรับใช้งานแทบจะทั้งหมดแล้ว F-Log สอง เลยแบบนานๆที ต้องใช้งานแบบถ่ายกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะได้ใช้งาน F-Log สอง หรือว่าถ่ายแบบย้อนแสงมีดวงอาทิตย์อยู่ข้างในอะไรเงี้ย ในส่วน rolling shutter นะครับ วิดีโอมี rolling อยู่บ้างนะครับ ใช้งานทั่วไปสังเกตไม่ออกนะฮะ ยกเว้นแต่ว่าจะมีการแพนกล้องเร็วๆ แล้วก็มีเส้นอยู่ในแนวดิ่งนะครับ อันนั้นพอจะจับอาการได้ ถ้าถ่ายอะไรที่ไม่ต้องการ rolling เลย อันนั้นต้องไป X H ทู เอส นะครับ ในส่วนแบตเตอรี่เนี่ย เท่าที่ใช้ดูนะครับ ถ้าถ่ายภาพนิ่ง หนึ่งก้อนหนึ่งวันไม่มีปัญหานะ สบายๆเลยแหละ ถ้าให้ save ก็มี สอง ก้อนนะครับ แต่ถ้าวิดีโอนี่ก็ขึ้นกับว่าถ่ายหนักแค่ไหนนะ วิดีโอมันจะกินมากกว่าอยู่แล้ว ถ้าเราไปเที่ยวนะครับ เอ่อ ให้ปลอดภัยก็มีแบตเตอรี่ สอง ก้อน แล้วช่วงว่างๆก็ชาร์จนะครับ แต่ว่าถ้าชาร์จไม่ได้ไม่ ไม่เป็นปัญหานะครับ มันอยู่ได้นานมากพอสมควร คือถ้าถ่ายต่อเนื่องเนี่ย คือเกินพันภาพไปไกลเลยครับ ให้สรุปเกี่ยวกับ FUJIFILM X T ห้า นะครับ มันก็คือ FUJIFILM X H ทู นะครับ ที่เอาโปรเซสเซอร์เอาระบบประมวลผลเนี่ย เอามาใส่ใน FUJIFILM X T สี่ นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนการทำงานบางอย่างนะครับ ของตัวกล้อง แล้วก็ตัดในส่วนที่มันอาจจะมากเกินความจำเป็นนะครับ เช่นแรมเป็นต้นนะฮะ เพื่อให้ราคาเนี่ยมันถูกลงจับเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ไฟล์ภาพ Dynamic Range ความคมชัด สีสันอะไรต่างๆ อยู่ในระดับท็อปนะครับ แบบเดียวกับตัว X H ทู ไม่มีปัญหาเลยในการใช้งานนะครับ Body อาจจะสู้ X H ทู ไม่ได้ในเรื่องของความแข็งแกร่ง แต่ว่าคนที่ใช้งานหนักขนาดที่ Body ของ X T ห้า รับไม่ไหวเนี่ย ผมคิดว่ามันมีน้อยมากนะครับ ในประเทศไทยรวมทั้งในโลกนี้ด้วยนะฮะ ในราคาค่าตัว หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วได้เซ็นเซอร์ใหม่ ได้โปรเซสเซอร์ใหม่ ได้ระบบการทำงานที่ดีขึ้นแบบเยอะมากนะครับ สำหรับคนที่ใช้ Fujifilm อยู่ ผมคิดว่าถ้าคิดจะอัปเกรดก็เป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่า เพราะว่า Quality มันกระโดดเยอะมากนะครับ ก็ลองดูว่าเราได้ใช้ในจุดที่ X T ห้า มีเป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่า ถ้าเราได้ใช้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องลังเลนะ ไม่ต้องถามพี่โกว่าอัพดีไหมนะครับ คุณตอบตัวเองได้อยู่แล้ว